เช้านี้เดินไปร้านค้าเริ่มเพื่อน ไปหาซื้อกับข้าว หาทานกาแฟช่วงเช้าเนาะที่ร้านค้าในหมู่บ้าน ต้องเดินไปไกลนิดหนึ่ง ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็ อากาศหนาวเนาะแถวชนบท โอ้ทำอะไร กินข้าวเช้าหรือยัง กินกาแฟบ่ โอ้ บ้านริมทางเดินเพื่อนเดินไปกว่าจะถึง เดินไปเรื่อยๆปล่อยวัวแล้วยัง ยัง โอ้ปล่อยเลย <laughs> หมู่บ้านในชนบทสุรินทร์เดินเพื่อนช่วงเช้าๆเนาะ ชาวบ้านยังไม่ปล่อยวัวลงทุ่งนาเลยเพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่ยังครึ้มๆอยู่ แต่ปล่อยควายไปแล้วนู่นเพื่อนวัวยังไม่ปล่อย โอ้ยมืดมองไปก็จะมืดเนาะ เช้าเลยนี่6 โมงเช้า บ้านอยู่ติดกับทุ่งนาเพื่อนต้องเดินเข้าไป ลึกเข้าไปในหมู่บ้านตรงกลางหมู่บ้านถึงจะถึงร้านค้า ก็จะไปทานกาแฟตอนกินกาแฟเช้าเนาะเพื่อน วันนี้ไม่ได้ไปนานแล้วเพื่อนไม่ได้ไปกินกาแฟนานแล้วก็อยากไปบ้างเนาะ นี่มากับน้องแม็กกี้นี่มาด้วยกันนี่ กำลังเดินมา <laughs> ไม่มองกล้องเลยอันนี้ตื่นเร็วนิดนึง <laughs> เดินตามทางคอนกรีตไปเพื่อนเดี๋ยวก็จะถึงทางลาดยางตรงกลางหมู่บ้านเนาะ ทางลาดยางกลางหมู่บ้าน จะไปทางทิศเหนือกับทางทิศ ใต้เนาะเพื่อนไปทางทิศเหนือไปทางจอมพระ ทางเมืองลิงไปทางอำเภอสตึกได้ แต่ถ้าไปทางทิศใต้ จะไปทางเมืองสุรินทร์เพื่อน ไปทางตัวเมืองสุรินทร์เนาะไปทางทิศใต้ ก็ตรงไปทางทิศใต้ไปถึงเลยตัวเมืองไปถึงอำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิง ไปจนถึงช่องจอมเลย ถึงชายแดนเลยถ้าไปทางทิศใต้เนาะ หมู่บ้านเราอยู่ไกลเพื่อนไกลจากตัวเมืองเนาะ ไกลจากชายแดน เป็น100 กว่ากิโลเนาะนี่ บรรยากาศระหว่างทางเดินเพื่อนเดินไป กว่าจะถึงร้านค้าก็นานนิดนึงนี่ ชาวบ้านยังไม่ปล่อยวัวออกไปทุ่งนาเพื่อนยังอยู่ มองไปยังเห็นวัวอยู่ บรรยากาศบ้านเรือนชาวบ้านเนาะในชนบท บ้านเรือนชาวบ้านในชนบทเนาะ ริมทางเพื่อนช่วงเช้าๆ ก็จะเงียบนิดนึงได้ยินแต่เสียงไก่เสียงนกเพราะว่าแถวนี้มีต้นไม้เยอะ เป็นบ้าน ตกกลางทุ่งนา มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่าเนาะ ชาวบ้านที่นี่เป็นชาวนาส่วนใหญ่เลยเพื่อนเลี้ยงวัว เลี้ยงควายเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้ อันนี้เป็นคอกวัวเพื่อนมองไปก็จะเห็น ต้นกล้วยต้นมะพร้าวเยอะมาก เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนาะก็จะถึงถนนเพื่อน ตอนนี้เราเดินมาถึงทางลาดยางแล้วเพื่อนตรงสี่แยก ทางลาดยางหน้าตรงกลางหมู่บ้านเพื่อน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางร้านค้าเนาะไปทางขวาก็จะมีร้านค้าเหมือนกัน เป็นร้านเล็กๆอยู่กลางหมู่บ้าน เอ้า หมามาตามบ่ โห <laughs> มาสองคนเพื่อน หมาเดินมาตาม กลางหมู่บ้านนะเพื่อนนี่เป็นทางลาดยางเนาะ ไปทางทิศเหนือก็ได้เป็นร้านค้าเหมือนกัน ไปทาง ทิศใต้ก็จะเป็นร้านค้า โอ้ <laughs> ไปหาซื้อกับข้าวครับหาซื้อกับกินกาแฟ หาทานกาแฟหน่อย บรรยากาศ ถนนลาดยางเพื่อนตรงไปก็จะถึงเมืองสุรินทร์ได้ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงร้านค้าแล้ว ใกล้จะถึงร้านค้าแล้ว มีคนมารอขึ้นรถสองแถวเพื่อนไปในเมืองเนาะ ช่วงเช้ารถสองแถวก็จะวิ่งผ่านหมู่บ้าน จากเมืองลิงจากตำบลเมืองลิงมาทางตำบลพิรามแล้วก็ไปทางตำบล นาดีตำบลกาเกาะ เฮ้ยตำบล ท่าสว่างเนาะเพื่อน ก็จะเข้าตัวเมืองเนาะไปทางทิศใต้เนาะ จะมีรถวิ่งผ่านมาตรงนี้ รถโดยสารรถสองแถวเนาะมาถึงร้านค้าแล้วเพื่อนนี่มาถึงแล้ว ร้านก็จะมีกับข้าวเนาะช่วงเช้าเยอะมาก นี่
15 บาท นี่อันนู้นละบาท เนี่ยอันนี้ละบาทนะ
มีผัก มีขนมเนาะมีผลไม้
Rang đùng ấyแดงอย่างอยู่
เฮ้ยทางนู้น
อ๋อติดยานเว้ยเด้งลาจงนี่
แกงส้ม
ยังเราชงเลยตรงนั้นแหละ ครับ ขอถ่ายนิดนึงเนาะ
จะทอดเป็นได้กันคือ ไป
เมียนที่เตอร์โรยเหรอ
มีหลายอย่างต้นกับข้าวมีปลาทูมีน้ำหมูมีโอ้ทุกอย่าง ขนม น้ำเต้าหู้ ข้าวหลามมีขนมโอ้หลายอย่าง ไก่ย่างก็มีไก่ปิ้งไก่ย่างหมูปิ้ง
นู่นเด้งในที่ดะซองเลย
ผัก ก็มีหลายอย่าง ช่วงเช้าชาวบ้านก็จะมาซื้อกับข้าวเนาะ เยอะมากเลยเพื่อนเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ คุณป้ามารอขึ้นรถสองแถวช่วงเช้าเนาะ มาแล้วสองแถวมาแล้ว สองแถวจะผ่านหมู่บ้านเราทุกวันช่วงเช้า ไปจนถึงเที่ยง ถึงบ่ายเนาะกลับ ก็หมดรถพอดีเพื่อนมีแต่ขากลับช่วงบ่ายถึงบ่ายแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีรถแล้ว โอ้ มาแล้วนี่ ป้าขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ป้ากำลังขึ้นรถแล้วเพื่อนเดี๋ยวก็จะไปถึงเมืองสุรินทร์เนาะ ไปเรื่อยๆไปตลาด ไปธุระในเมืองก็นั่งรถสองแถวเนาะ สมัยก่อนทุกวันนี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์นะ เหลือแค่ไม่กี่คันหรอกเพื่อนทุกวันนี้